สวัสดีจุงกะจำเรียบสรูสำบายดีพี่น้อง FC ช่องบ้านนอกเสราะกราว by Siraphob วันนี้พาพี่น้องนะครับ มาชมมหกรรมรถแห่นะครับ ในงานบุญบั้งไฟ ตำบลธาตุนะครับบ้านธาตุตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับรถแห่แต่ละหน่วยก็ มากัน พร้อมเพรียงกันแล้วครับทีนี้ก็ทีมงานของสาวน้อยนะครับ สาวน้อยหน่วย2นะครับ ก็มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง วันนี้ก็ประชันนะครับกับเจ้าของพื้นที่นะครับ ก็จะเป็นทีมงานของนกขุมอืด แล้วก็พรชัยออดิโอนะครับอยู่ทางโน้น เดี๋ยวจะพาพี่น้องนะครับไปดู ของแต่ละหน่วย ก่อนที่จะบรรเลงความสนุกสนานนะครับ วันนี้สาวน้อยก็เพิ่งมาถึงนะครับ หน่วย2 10 ล้อนะครับ กำลังที่จะทำการ sound check อยู่นะครับ ส่วนทางด้านโน้นก็จะเป็นทีมงานนกขุมอืด ซึ่งตอนนี้ก็บรรเลงไปสักพักใหญ่แล้วครับสำหรับทีมงานนกขุมอืด เจ้าถิ่นนะครับ แล้วอีกทีมงานหนึ่งนะครับที่เพิ่งมาถึงนะครับ ก็จะเป็นทีมงานพรชัยออดิโอนะ นี่ก็เพิ่งมาถึงนะครับยังไม่ได้ sound check นะครับพี่น้อง แล้วก็ไกลๆทางด้านโน้นนะครับเขียวๆก็จะเป็นทีมงานเจ้าถิ่นนะครับ ทีมงานสีสมหวังนะครับออนทัวร์ วันนี้ประชันกันหลายคันนะครับสำหรับทีมงานรถแห่ แต่ยังมาไม่ครบนะครับ ยังมีอีกหลายคันนะครับ ที่กำลังเดินทางมา อันนี้ก็พา FC นะครับมาดูบรรยากาศ ช่วงที่จะทำการแห่บุญบั้งไฟนะครับ งานบุญบั้งไฟตำบลธาตุอำเภอธาตุตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ก็พี่น้องเราก็มาสนุกสนานกัน กับทีมงานนกขุมอืดนะครับ นี่ทีมงานรถแห่สาวน้อยครับมาถึงก็ ไม่ร่ำรี่ร่ำไรให้เสียเวลานะครับทำการ sound check ทันทีเลยนะ นี่นะครับจากทีมงานรถแห่สาวน้อย
ไฟสวรรค์สิมาช่วย ไปหนหวยยัน บ่อยู่ หากแม่โน คือจัง
ไปน้ำกันในช่วงนี้กันแล้วกันครับผมฟ้อนหวานฟ้อนเดือดเด้อพี่น้องเด้อ
นี่นะครับ FC วันนี้มาถ่ายงานบุญบั้งไฟนะครับตำบลธาตุ นี่ครับมาเจอกับ ยูทูบเบอร์คนดังของเราฟองดำอินดี้นะ <laughs> เป็นยูทูบเบอร์สายเครื่องเสียง ที่เรารู้จักกันดีนะครับผู้ติดตามเป็นแสนแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ อันนี้ก็มียูทูบเบอร์เยอะนะครับวันนี้ พบนะครับ วันนี้ก็มารีวิวรถแห่ของทีมงานนกคุ้มอืดนะครับ หลังจากที่ช่องบ้านนอกเสาะกราว by Siraphob ครับได้เคยรีวิว รถแห่นกคุ้มอืดไปแล้วนะครับ เมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ เป็นงานแรกนะครับที่รถคันนี้ ที่สั่ง ประกอบนะครับ แล้วออกงานแรกนะครับที่บ้าน หนองตาดดงขวางนะครับตำบลยางสว่างอำเภอรัตนบุรีในงานแห่กฐินเมื่อปีที่แล้วนะครับ ถือว่าเป็นงานแรกนะครับ ก็ช่วงนั้นก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับ ซึ่งช่วงนั้นก็เป็นงานแรกก็ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ครับ FC อันนี้ก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะครับ ก็น่าจะเข้าที่เข้าทางนะครับทางด้านระบบเสียง ช่วงที่มาแห่งานแรกที่ บ้านหนองตาดดงขวางนะครับ งานกฐินก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะ เพราะเป็นงานแรกนะครับ นี่นะครับ ควายก็มีมาด้วยครับนี่ขี่ควายกันนะ3 ตัว 100ครับควายทุกวันนี้นะครับ ราคาถูกมากเลยนะเนี่ย นี่เอามาขายด้วยนะ3 ตัว 100นะครับ FC ท่านใดสนใจ ติดต่อได้เลยนะควายวัวควาย3 ตัว 100 <laughs> เดี๋ยวมาดูโดยรอบนะครับจากทีมงานนกคุ้มอืด ซึ่งก็ ตู้หลังก็จะเป็นตู้หมุนนะครับ หมุนได้นะฮะ สำหรับทีมงานนกคุ้มอืดนะครับ ก็จะมาในโทนสีเหลืองนะครับ เห็นเป็น นี่ครับ มนุษย์ต่างดาวนะ งานนี้ใช้เครื่องปั่นอย่างใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาบรรยากาศรวมๆนะครับ ของแต่ละทีมงานนะครับ มาฝาก FC ทางด้านโน้นก็จะเป็นรถแห่เหมือนกันนะครับ แต่เป็นรถแห่แบบเก่านะครับที่ ตั้งตู้นะครับ ไว้บนกระบะรถเลยนะครับเป็นรถแห่ที่ไม่ได้ ประกอบ แบบใหม่ให้สวยงามนะครับนี่แต่ก็เสียงนะครับ ดังสนุกสนาน เสียงดีใช้ได้เลยนะครับกับทีมงานซาวนะครับเป็นการแห่ซาวนะครับรถ นี่ก็จะเป็นรถปั่นไฟนะครับ รถปั่นไฟก็ จะต้องวิ่งตามกันนะครับนี่ ต้องมีรถปั่นไฟวิ่งตามไปด้วยนะครับรถแห่ซาวแบบนี้นะ จะเป็นแห่ซาวอย่างเงี้ยนะครับแต่ไฟแสงสีเสียงก็ไม่น้อยหน้านะครับรุ่นใหญ่เหมือนกันนะ
ขอบคุณค่ะ พี่สาวรับติ๊บหน่อยนะ นักร้องชายด้วยขอบคุณค่ะ
จากทีมงานพันดักรัตนบุรีนะครับทีมงานพันดักนะครับก็อยู่ตำบลธาตุเนี่ยนะ
อย่าว่า พิเศษสองน้ำนะน้อง ขอแล้วต้องเต้นเนี่ย
ก็เป็นเจ้าถิ่นอีกทีมงานหนึ่งนะครับพี่น้อง
กูจะดีสิบโลคิงเทโซดาไม่กูก็ดีกรีนักพิโชพิงเพ่งมันจะสิงเด่นกูก็จีแค่เอ็นกูก็จีแค่รักน้อง
ครับทีมงานนี้นะครับ จะมีเวทีมวยมาตรฐานระดับประเทศเลยนะครับเนี่ยสนใจติดต่อทีมงานพันดักรัตนบุรีได้นะครับ
อะไรฮะ โยโย่โย่เอาเช็คกันได้ดีเด็กแอลบีแบ
ในด้านระบบเสียงเครื่องเสียงก็ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันนะ
โยตัวพีบีเคเคชิคุณสนีรู้สึกแน่ผู้คนดีผู้คนสนีต่อเธอออกมาดีเบบี้พีเช Tell me what to do you need คุยกับฉันแล้วเธอตอนนี้แบบนี้
ดัง ลาน้องสาว ให้น้องรับรู้บ้างว่าตัวพี่ ข้านี้ ฝากตามสายลมมาลองของแฟนแทนก่อน ตอน เจ็ดเศร้าหนึ่งผลงานของเราก็เริ่มครับ
มาฟังผลงานนะครับของทีมงานพรชัยออดิโอ ตอนนี้ก็เริ่มบรรเลงกันแล้วนะ
เสียงพรฝากคุณมา แฟนแฟนสาวผมขอบคุณ มาลัยพวงนั้นของคุณที่ท่านการุณยิ่งส่งให้ผม กลิ่นหอมชื่นใจ ผมยังเก็บไว้คอยดม ของฝากจากทุกชมรม ที่มอบให้ผมไม่ขอลืมพระคุณ ใจเหลือขนายิ้มน้ำตาเพราะความ